เจดอีกนิดนึงกระแสข่าวกับใบเฟิร์น
ครับผม
กับใบเฟิร์น
ยังไงฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเคยเห็นกระแส
ดีฮะ
ดีครับดีคือยังไงดี
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
ดียังไง
อ่ะ
การเป็นข่าวเพื่อนกัน
คือเรา
เออ
เดี๋ยวนึกคำก่อนนึกคำไม่ออก
อัพมันเลยนั้นเนี่ย
มันคือเรารู้สึกดีที่มันคือผลงานการแสดง เพราะว่าจริงๆแล้วกับเฟิร์นเนี่ยผมกับเฟิร์นแทบไม่ได้แบบ
เออ
ตอนที่ทองประกายแสด on อ่ะไม่ได้ลงรูปอะไรกันเยอะเลย คือจริงๆเราอยู่แค่ part หนึ่งของทองประกายแสดนะครับ แล้วก็คนชอบเยอะมากขนาดนี้อ่ะทุกคนก็เรียกมนตามนตามนตาหมดเรียกทองหมดอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบดีใจก็ยังคุยกับใบอยู่เลยว่า เออมันคือแบบงานที่มันได้มาจากการแสดงของเราสองคนจริง ๆ นะ ก็แบบก็ดีใจด้วยกัน ครับ
จากเพื่อนจะเลื่อนสถานะไปเป็นแบบคนรู้ใจไหมเพราะว่าอ่ะทีนี้ก็โสดนี้ก็โสด
ต้องเห็นผมอยู่กับใบก่อน แล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้ว
อยู่กันสองคนแล้วเป็นยังไงฮะอยู่กันสองคนแล้วเป็นยังไงฮะ
มันจะไม่สามารถสรุปได้
มันน่ารักมากๆเลย
ยุบหัวกันเหรอเจด
<laughs> ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันจริง ๆ ครับ เป็นเพื่อนกันจริง ๆ ใช่ ผมว่าลุ้นงานดีกว่า ว่าแบบอยากให้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราโอเคใช่ แต่ว่าอย่ามากดดันอะไรเราเลย ครับผม
<laughs>
คนเซอร์ไพรส์กันเป็นร้อยเลยครับ <laughs> ใช่ คือเฟิร์นก็ชวนแหละ คือวันนั้นจริง ๆ ก็คือ เราก็รู้สึกว่าเป็นวันเกิดเพื่อนเราแล้วเราก็สนิทอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราควรไป เราไม่ควรแบบมาแบบ เอ้ยเดี๋ยวเป็นข่าวหรือเปล่า ผมว่าผมไปดีกว่า ผมให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่า
ซึ่งดูเราสองคนก็ดูสบายใจกับเรื่องที่แบบว่าคนเขาจับเราเป็นข่าว
สบายใจเฟิร์นก็สบายใจ ไม่มีใครกังวล ไม่มีใครลำบากใจอะไรเลยครับ ใช่ เรื่องน่ารักใครอยากจะแบบเชียร์อะไรก็ได้ครับผม
ถ้าถามว่าเฟิร์นตรงสเปคเราไหม
ยินดี ตรงสเปคเราไหมเหรอครับ ผมว่าเฟิร์นน่าจะตรงสเปคคนหลาย ๆ คนแหละ
รวมถึงเราด้วย
ใช่ ยังไม่เคย รู้จักกันในเชิงนั้นดีกว่า ก็เลยยังไม่รู้ว่าเฟิร์นแบบในเชิงนั้นเรากับเขาจะคุยกันได้ไหมเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะตรงๆเลยถ้าเฟิร์นจะเป็นแฟนเราได้ไหม
อะไรถามคำถามอะไรเนี่ย
ไม่ถ้าสมมุติ
ถามตรง ถามตรงเหรอ
ในมุม
ไม่ต้องสมมติที่อ่าน
ครับ พี่อ่านก็สามารถเป็นแฟนผมได้นะ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะพี่อัดคลิปอยู่นะ
คนทุกคนสามารถเป็นแฟนกันได้ แต่ว่ามันต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
โอเค
เก่งมาก
จบ
เจดไม่ตายใหม่
<laughs>
พาดหัวเลยอ่านก็เป็นแฟนผมได้
เออ พี่อ่านก็เป็นแฟนผม
เจดถอยนิดนึงลูก เบนต่อไปพี่หน่อย